หนูไม่เห็นตรงกดออกอะค่ะ
ไม่เห็นปุ่มเหมือนกันโอเค
แล้วถ้างั้นลองลองออกจากแอปได้ไหมคะหมายถึงว่ากดปิดแอปไปเลยอ่ะมันอาจจะมันอาจจะ
ได้ค่ะ
ลองลองฝาก
บ๊ายบายนะคะพี่แบงค์
bye bye ครับงั้น bye bye ครับผมขอบคุณมากครับผมที่เข้ามา คุยกันนะ
ได้ไหมอ่าได้
ได้
ถ้าเขาปิดแอปคือได้โอเค เกิดอะไรขึ้น
ก็แปลว่า ยังไม่สามารถสุ่มคุยได้
เออไม่ได้งั้นเธอก็ไลน์ไปเถอะ
นะครับ ทุกคนครับตอนนี้พี่บิ๊กกำลังทำสิ่งที่ อันนี้อีกแล้วนะครับทุกคน
ที่ที่ถูกแล้วไง
ที่ถูกแล้วถูกแล้วถูกทางแล้วพี่มาถูกทางแล้ว ไม่มีแต้มบุญเหลือเลยแต่บาป ไว้ครั้งหน้านะครับผมถ้าเกิดมันมีปุ่มปิดออกได้เมื่อไหร่เพราะว่าเข้ามาทีนี้มันเข้าถาวรนะครับ อยากไลฟ์ด้วย ไว้ไว้ครั้งหน้านะครับผมมีโอกาสจะมาไลฟ์ด้วยกันนะครับ
เกิดอะไรขึ้นไหนฉันลองขอลองได้ปะ
น้องคุยเองเลยได้ครับผมได้ได้
ฉันอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เออพี่บิ๊กลองดูพี่บิ๊กเข้ามาไลฟ์ผมแล้วพี่ขอมา
ขอยังไงนะแป๊บนะ ส่งคำขอ request
ใช่
จอย
แล้วผมจะเตะพี่ออกไปเองพี่บิ๊ก
โอ้โห
อ่ะ
เข้ามาแล้วเอา
รอสักครู่ มันจะสะท้อนหรือเปล่า
ไม่ก็เราไม่
เนี่ยสะท้อน
อ๋อ ปิดไม่ได้ เดี๋ยวพี่ปิดเสียงเอง
เออมันปิดไม่ได้
ออกเลยพี่ออกเลย
อ๋อนี่ไงมันออกได้
อ๋อนี่ไงมันออกได้ ก็นี่ไง
อ้าว ก็นี่ไง
ก็นี่ไง
รีฟ
แต่ผมเอาพี่ออกไม่ได้
อ๋อ โอเค
ต้องให้คนที่เข้ามาไลฟ์กดออกเอง
เออแต่ที่จริงเมื่อกี้เขาต้องกดออกแต่เขาอาจจะไม่รู้ว่ามันคือปุ่มไหน
อืม อ่ะรอสักคนไหม
ได้ลอง
มา อีกสักคนนะ อ่ะใครใครเมื่อกี้ใครขอขึ้นมาผม กดไปนะครับ เออขึ้นว่าอะไร มาไหมมาไหม อ่ะสงสัยจะไม่มา คนต่อไป งะ ฝากแบงค์จีมาบ้างบอกแม่บิ๊กได้เลยนะครับ ฮัลโหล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 
กับเดียว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คนไทย
อุ้ยเห็นไลฟ์สดแล้วนึกถึงหวานใจเราเลย กูกำลังจะบอกว่าเราจะไลฟ์สด ไม่หวานใจเราเราไลฟ์สดเลยวันนั้นอะเราไลฟ์วันแรก
ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับ
เราไม่คือเขา สิบห้านาทีได้ปะ
สวัสดีครับ
ใครอ่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับผม
ใครอ่ะ จัง
สวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับผม
ใคร
ชื่อเป้ยค่ะ
เป้ยครับเป้ยน้องเป้ยเหรอ
เนี่ย
มีอะไรจะ
เฮ้ยใคร
มีมีอะไรจะฝากบอกใครไหมครับ
น้องเป้ยเมนไทย
เขาคือใครพี่เขาคือใครคือมึงกูอยากเห็นหน้า
พี่คือใครเหรอครับผมอ๋ออ่าผมก็เครียดเหมือนกันนะ
ขา
อ้าวน้องเป้ยไม่รู้หรอว่าใครหรือว่าเพื่อนน้องเป้ย
ฮะ
ใครอ่ะ เดี๋ยวเขาไปเดี๋ยวเขาก็ไหนวะ
แบงค์ไหนวะก็มึงเสียงดังกันน่ะกูได้ยินพี่เขาไหมเนี่ย
อ่ะนะใจเย็นๆก่อนนะครับทุกคนทุกคนที่กำลังดูไลฟ์อยู่นะครับ <laughs> อ่ามีน้องเป้ยเมนใครครับหรือว่ารู้จักซูบอยไหมหรือว่าตามพี่
รู้จักค่ะหนูรู้จักแต่เพื่อนหนูไม่รู้จัก
โอเคครับน้องเป้ยอยากฝากบอกอะไรใครไหมครับ
ฝากบอกฝากบอกพี่แบงค์ได้ไหมอ่ะ
พี่เหรอครับ
ใช่แล้ว
ได้ครับได้ครับได้เลยฮะ
อ่าอยากบอกว่า พี่พี่น่ารักมากแล้วก็จะติดตามพี่ไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ ครับผมขอบคุณมากนะครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายกดออกให้พี่หน่อยนะอยู่ขวาบนปุ่มอยู่ขวาบน
กากบาท
ไปครับ
เอ้ยได้แล้ว
เฮ้ย ในที่สุดเอาละสุ่มได้ต่างประเทศนะทีนี้คุยยากแล้วมาคนต่อไปป้าบน่ารักจัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับฮัลโหลนี่ใครปะครับเนี่ยฮัลโหล
Oh oh my gosh!
Oh my god okay
So,
you, you can speak English?
ได้สิโอ้ my god ไง
oh my gosh, Diba?
Hello, what's your name?
Hello?
Yeah, where are you from?
I can understand Thai. Oh my God!
Where are you from?
I'm from Philippines.
Philippines. Okay.
Yeah.
What's your name?
My name is Nicole. Nicole.
Nicole.
Yes, Piba. Can you say mahal kita?
Can you say มาเลย
Malakita.
Pibang, can you say mahal kita?
Malakita. เน็ต อยู่ในช่วง นิโคอ๋อนิโค อ่าดูเหมือนว่าเขาน่าจะเน็ตหลุดนะครับตอนนี้ และและและแล้วและเราจะไปคนต่อไปยังไงดีครับพี่บิ๊ก
รอแป๊บเดี๋ยวพี่ว่าเดี๋ยวเขาก็ต้องปิดแอปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเน็ตเขาค้างมันก็ต้องค้าง
อ๋อออกไปแล้ว
ใช่
โอเค เดี๋ยวดูซิคนต่อไป ไอ้ยหรือเน็ตผมวะ อ้าว นี่มัน ดูซิว่า บ้านธรณิน เอฟ ซี จะรับไหมครับผม <laughs> ของมาขึ้นเป็นคนขึ้นเป็นคนแรกนะครับ ไม่สามารถเข้าร่วมได้อ้าวโอเค คนต่อไป อ๋อเป็นส่งคำเชิญ ส่งคำเชิญมาได้นะครับผมตอนนี้ไม่มีส่งคำเชิญมานะครับ
บ้าไม่มีได้ไง
อ่าตรงไหนอ่ะเนี่ยมันไม่ขึ้นว่าส่งคำเดี๋ยวดิ
ไม่ อันนี้เปล่านี่ที่ขึ้นเนี่ยไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้มันคำถาม
นั่นไงนั่นไงมีอ๋อ
เนี่ยเนี่ยคือคำถาม นี่วิดีโออยู่ตรงนี้
มันค้างตอนนี้เต็มเลยปะ
แล้วมันจะ อันนี้คือส่งคำเชิญเราส่งคำเชิญเขาคำขออยู่ข้างบนโอเค
ด้านบน เอออยู่บนบนน่ะ
วันนี้ผมน่าจะเน็ตไม่ดีนะครับ ไม่มีบุญไหมไม่ใช่หรอกลองกดมานะครับเพื่อเพื่อติดนะครับ ไม่สามารถเข้าร่วมได้อีกคนหนึ่งแล้วเอ้ยเกิดอะไรขึ้นเอ่ย ไหนดูซิคนต่อไป นานๆอย่างนี้น่าจะเชื่อมต่อ
แป๊บนึงแป๊บนึง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแป๊บนึงค่ะ
โอเคครับโอเคครับ
แป๊บนึงค่ะ ไม่ได้ตั้งตัว
ได้เลยครับ
เอ่อ
ครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อสายค่ะ
ทรายเหรอครับ
เห็นไหมคะ
ครับเห็นแล้วเห็นเห็นแล้วเห็นแล้วครับ
เออ
ครับผมมีมีอะไรจะบอกใครไหมครับ
อันนี้คือต้องคุยอะไรเอ่ย ค่ะ
เดี๋ยวผมถามให้ก็ได้ ครับผมมีอะไรจะถามมีอะไรจะบอกใครอะไรอย่างนี้ไหมครับ
งั้นบอกบอกแบงค์แล้วกัน
ได้ครับ
ก็ ยังไม่มีโอกาสได้ไปเจอเลยเพราะว่าแบบ
ครับผม
เราเพิ่งสอบเสร็จ โอ้ยตื่นเต้นอะ
อ๋อ
ต้องมา
แล้วก็ขอให้
อันนี้อันนี้สอบสอบเอ่อ
มหาลัยค่ะ
อ๋อ ครับ
ไม่ได้เข้ามหาลัยนะเราอยู่ เอ่อปีสามค่ะ
อ๋อโอเคครับ
ค่ะก็ ขอให้ แบงค์สู้ๆเหมือนกันแล้วก็แบบ จะคอยเอ่อติดตามผลงาน support นะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ
สู้ๆนะครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ครับ ปุ่มปุ่มออกตรงนี้ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับผม อีกไกลเลยเหรอ่ะพี่บิ๊ก
อีกสักพักหนึ่ง
อีกสักพักหนึ่งโอเคครับผมมาเรื่อย
รถมันติดแล้วไงดูดิ นี่ฉันรับมาเนี่ยดูดิดูดิ
ๆใช่
ก็คือติดแบบ อ่ะ
เอาละ กดไม่โดนมันขึ้นรูปขึ้น เฮ้ยเน็ตผมเหรอเน็ตผมเหรอเน็ตผมหรือเปล่าทุกคน ใช่ไหมครับ อย่านะ งานนี้แปลว่าติด โทรติดนะครับทุกคน อ้าวไม่ติดไม่สามารถเข้าร่วมได้โอเคคนต่อไปอ่านบ้างแต้มบุญหนูหมดไป กับงานทำบุญแล้ว
อ๋อไปงานทำบุญมาด้วย
อ๋อ สาธุนะครับผม เน็ตแกดี เน็ตเราเปล่า อ่ะแบงค์ธรณิน เอฟ ซี มาใหม่ สาธุยี่สิบห้า ตอนนี้ผมกำลังลุ้นอยู่นะครับ
เน็ตเธอหรือเปล่าทอละ
เขาบอกว่าเน็ตแกดีเน็ตเราเปล่า เน็ตผมก็ขึ้นติดดีแต่เออแต่คอมเมนต์นิ่งไปแล้วอ่ะ พี่เข้าไปดูดีไลฟ์ผมอ่ะ
เอามา
อาจจะหมุนไปแล้วก็ได้ ขึ้นอยู่
ไม่ละ อ่ะขึ้นแหละ
ขึ้นอยู่ แปลว่าเนี่ยแบงค์เขาแบงค์เขารับไม่ได้
อยากมีแต้มบุญบ้าง
ขอมาเลยครับผมขอมาเลยฮะ
เขาบอกเน็ตเธอดีก็เน็ต
ใช่ อาจจะมีกระตุกเล็กน้อย
ไม่เธอเธอต้องพูดเยอะหน่อยแบบบางคนเพิ่งเข้ามาก็ไม่รู้แบบว่าถ้าใครอยากคุยตอนนี้ทักขึ้นมาได้เลยอะไรเงี้ยเออ
ครับผม ส่งคำส่งคำขอมาเลยนะครับผมมันมีตอนนี้ไม่มีคำเชิญเยอะแยะไปหมดเลย เอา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  ดูทั้งหมดอ่า หมุนยาวเลยทีนี้ เอ้มันเนี่ย เป็นอะไรอ่ะ ผมก็งงเหมือนกันนะ
ไม่รู้
เฮ้ย มันแบบว่ามาแวบๆมาแวบ
อุ้ย จริงไหม
ๆใช่
แสดงว่า ไอจีน่าจะมีปัญหานะ
ครั้งที่แล้วก็เข้าไม่ได้ไม่รู้เป็นไร เอ้ากำลังจะกดรับเลย ทุกคนเห็นยังอยู่ไหมครับทุกคนยังอยู่กับผมไหมครับ
ไม่เป็นไรคุยคนเดียวก็ได้ไหมเอาจะมีปะมีเอามีแล้วใช่ไหม
กดเลือกเราได้ไหม พี่แบงค์สวัสดีครับสวัสดีครับกดมาคุยกันได้นะ ทำไมมันเป็นเพราะอะไรอ่ะ มันเป็นเพราะอะไรเอ่ย เนี่ยผมติ๊กไม่ได้อ่ะ
ยังไม่เป็นไรหรอกคุยไปเถอะจะถึงแล้วล่ะ
อันนี้อ่ะ
อ้าว
ไม่ได้แล้ว
สวัสดีครับ
ได้เฉย สวัสดี ทำงานเหนื่อยไหม
สวัสดีครับชื่ออะไรครับเนี่ย เฮ้ยมาคู่เลย
โอ้
อะไรเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
ทำไมมันมาทั้งคู่อ่ะ
ด้านซ้ายคือแบงค์ธรณินเอฟซี
เดี๋ยวพี่ออกให้คุยกับแฟนคลับ
นะฮะ เอ้ยไม่ไม่เป็นไรก็นี่แหละมา
คุยได้
อ่าค้าง
คุยได้
ได้ใช่ไหม
ทางขวาชื่ออะไรครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ฮัลโหล
ครับ
เน็ตใครไม่ดี
อ่าฮัลโหล ผมผมน่า ผมน่าจะยังดีอยู่นะฮะ ดีดีอยู่เลยครับ
ของพี่ก็ดีอยู่
โอเคได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
โอเค โอเคครับ
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อชื่อกิ๊กค่ะ
ชื่อกิ๊กนะครับโอเค อ่าเริ่มจากพี่พี่น้ำก่อนพี่น้ำมีอะไรจะ
ได้ยินไหม
โปรโมทเพจ มีอะไรมีอะไรจะบอกแบงค์ไหมครับหรือว่าบอกคนอื่น แต่เราใช้นามแบงค์ธรณิน
บอกแบงค์
เอฟ ซี นะ
ก็ อ่าตั้งใจทำงา
เออ ครับ
น
ครับผม
ว่างๆไว้เจอกัน
ได้ครับ
โอเค
โอเคครับผมครับ
ฝากบอกแบงค์ ครับบ๊ายบาย
แบงค์นะฝากบอก ฝากบอกแบงค์นะโอเค
ไม่พูดไม่พูดฝากบอกแบงค์ทอย
ครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ เออ
ครับคุณคุณกิ๊กมีอะไรจะฝากบอกใครไหมครับคุณกิ๊ก
เดี๋ยวพี่ ฝาก เดี๋ยวนะ
เจอกันเจอกันวัน แม่บัว
วันงานแม่โบอ๋อได้เลยครับได้ครับ
ใช่ใช่
อ้าว จะไปเหรอ
ไม่รู้ ไม่ขอก็ ก็ ไปงานแม่โบก็ดี ได้ครับ ขอบคุณมากครับผม
จำได้ไหม
ครับ
จำได้ไหม
จำจำเลยเอ่ย
จำเขาได้ไหมหรือเปล่า
อ่ะ ช่างมันเถอะ
อ๋อ
จำอะไรเอ่ย
ครับผม น่าน่าจะจำไม่ได้นะครับ
โอเค โอเคไปละ
ขอโทษนะครับบ๊ายบายนะครับขอบคุณมากครับที่เข้ามาขอบคุณมากครับ
บ๊ายบาย
มาบ่อยๆต้องมาบ่อยๆจำได้
ไปทุกงาน
จ้าโอ้ยต้องมายืนหน้าแถวแล้วอย่างเงี้ย
อุ้ย ก็ข้างหน้านะ
ใช่เหรอ
ใช่
ไหนขอดูหน้าเต็มๆหน่อยมันเห็นเนี่ย
มันใส่แมสไง
อ๋อเออใช่เหรอตอนนี้มันใส่แมสทุกงานเลย ใช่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  มาแล้วแสดงตัวตนนะครับนี่ไงหนูไงที่เคยเข้ามาไลฟ์พี่อย่างเงี้ย
ได้ โอเค
โอเคครับเจอกันครับคุณ
มันต้องกด กดกดข้างบนใช่ไหม
เนี่ยใช่ครับตรงบนขวามือ
โอเคบ๊ายบายจ้า
ครับบ๊ายบายครับ โอเค ตอนนี้เราก็ถึงที่หมายนะครับผม น่าจะหมดเวลาของผมแล้วนะครับผมฝากติดตาม Twitter ผมด้วยนะครับผม
ทุกแพลตฟอร์มเลยอะไรบ้าง
ทุกทุกแพลตฟอร์มเลยครับ ไอ จี Twitter TikTok นะครับตอนนี้ ผมจะพยายามเข้ามาไลฟ์ ทุกที่ทุกเวลานะครับ ให้บ่อยขึ้นนะครับแล้วก็จะฝาก พี่บิ๊กนะครับไปบอกพี่แบงค์จีให้ไลฟ์ด้วยนะครับผม ตามคำเรียกร้องนะครับของทุกคนนะครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผมสวัสดีครับ